เอาเลยครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft มินิเกม เดี๋ยวทำไมเมาส์กูช้านะครับผมในมินิเกม อะไรดีเล่นเอ่อนี่ดีกว่านะครับผมไอ้ Murder นั่นเองนะครับผมโอเคหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานซึ่งผมก็ได้ประกาศว่าผมจะไม่ใช้ไมค์เก่าจะกลับไปซื้อไมค์ใหม่แล้วก็กลับมา cast นั่นเองนะครับก็ ปรากฏว่าไปถึงขอนแก่นนะฮะ เอ่อตึกคอม เซ็นทรัล เอ่อโรบินสันปะเขาเรียกว่าโรบินสันปะมันก็ที่เดียวกันกับเซ็นทรัลนั่นแหละ หาหมดแล้วครับ แม่งไม่มีขาย <laughs> โอ้โห what the fuck กูไปจากชัยภูมิกูขี่รถรถป้ายคืออะไรไปตั้งไกลไม่มีขายไอชิบหายโอ้โหโคตรเสียเวลาจริงๆ <laughs> ก็ต้องกลับบ้านมานะครับผมแล้วก็ได้สัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าจะต้องลงคลิปวันจันทร์ <coughs> ก็นะครับ อืมนะ ก็ต้องใช้ไมค์เดิมในการแคสนะฮะก็ขอโทษด้วย คือกูจะขอโทษเรื่องอะไรวะคือกูไม่ผิด <laughs> คือ ร้านมันไม่มีขายอะผมไม่ถามหมดแล้วเว้ยก็เลยต้องตัดสินใจสั่งทางเน็ตนะฮะก็ต้องใช้เวลาในการสั่งค่อนข้างที่จะนานประมาณหลายวันอะอืมหลายวันกว่าจะมา คือแบบบางทีมันก็เศร้าเออ กูอยู่ในด่านเลยวะเนี่ยอ๋อด่านนี้ด่านนี้จำได้เอ้ยโอเคมาครับผมเดี๋ยว part นี้เราจะมาลองเล่นไอ หาโจรกัน หลังจาก part ที่แล้ว ไม่ได้เล่น คือได้เล่นอยู่แหละแต่เล่นไม่เป็น เฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าสตีฟเป็นสตีฟสตีฟสตีฟอย่าลูกอย่าลูกอย่าแน่แน่มียิงมียิงสวนลูกใจเย็นๆลูก โอ้โอ้ตกใจนึกว่าสตีฟเป็นโอ้ยโอเคครับผมสตีฟไม่ได้เป็นคือผมเห็น ใครเป็นวะ โอ้ยแพนด้าแพนด้าโอ้ยแพนด้ากูว่าแพนด้ายังไงยังไงก็เป็นแพนด้า แพนด้าอย่าทำนะลูกเอ้ยเดี๋ยวนะอย่า เอ้ามันไม่ตามมาด้วยว่ะโอ้โห ดูสิครับ อัศวินกูไม่กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นเดี๋ยวถอยก่อนเออ แน่ สายเนียนเนี่ยนะไม่เจ๊ เฮ้ยเพื่อน ระวังอีผู้หญิงคนนั้นเพื่อนเฮ้ยจะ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 ปั๊บปั๊บเฮ้ยระวังมันเพื่อน มันอาจจะสอยนายร่วงได้เพื่อนเอ้ย แอบแอบแอบกูย้ายที่ก่อน ย้ายที่เข้ามาแอบ แพนด้า ไม่อยากเข้าใกล้อันตราย โอเคตรงนี้มีโอ้โหดูสิครับอันนี้คือ ซัก ไอ้คนนี้มีพิรุธเว้ย แขนสีสีเขียวนะครับก็มีพิรุธนิดนึง โอ้โหไอ้คนเมื่อกี้ก็ ใช่ไหม เอาตกใจเอาอย่าบอกนะว่าแพนด้าเป็น what คนไหนเป็นวะ เหมือนมันจะมีนี่ฮะ เอส อี เหรอ เอส อี อะไรอย่างอ๋อเป็นตัวสี อะไรวะ <laughs> ไอ้นี่ว่า S E J E S E B H อะไรเนี่ยใช่ป่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจเราก็มั่วเหมือนกัน โอเคเฮ้ยเราได้เป็น detective ถูกป่ะวะอ่านถูกป่ะเนี่ย เราได้เป็นไอไอคนมีธนูอ่ะเออกูได้เป็นนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเอาทองก่อนปึ๊บ อ่ะเอา เอา อะไรอ่ะ เฮ้ย what เอา เฮ้ยอุตส่าห์ได้เป็นอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวอุตส่าห์ได้เป็นในตัวมีธนู เกิดมาชนะเลยคืออะไรวะเดี๋ยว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 โอ้โหโคตรเห็นแก่ตัวเพื่อนโอ้ยเปอร์เซ็นต์กูลดเฉยเลย อะไรเนี่ย what the fuck what the fuck what the fuck man เดี๋ยวนะเอ้ยเอ้ยมีทองมีทองเอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ไอ้แน่ อะไรคิดจะแย่งเหรอไม่ได้ อย่าทำจังสั้นมันบ่ดีปฏิโทโทถังอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าเราต้อง นะ เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้พี่น้องถอยถอยห่างๆถอยห่างอย่าเข้ามาใกล้ มันบ่ดี เดี๋ยวนะผมว่ามันต้องอยู่ในเฮ้ยมีข้างบนเว้ย โอเคเดอ เดอโอเคครับผมได้สี่อันเฮ้ย ชิบหายแล้วอ๋อถ้ามันมีศพอยู่แถวนี้ก็แสดงว่า murder น่าจะอยู่แถวนี้นะครับแต่ว่า เมื่อกี้มีเสียงคนตายแล้วก็ ไม่มีศพใช่ปะ โอ้โหโคตรแหลก กูจะแหลกไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ ใครเป็นวะ ต้องค่อยๆแอบเดี๋ยวนะ โอ้โหมึงจะกดกันเล่นทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเอาแล้ว ยังไม่มีใครตายครับผม <laughs> ยังไม่มีใครตาย หรือว่ามันตกอันนี้ตายวะ หรือเปล่าถ้าเราลงไปตรงนี้เว้ยจะ เสียงอะไรแน่แน่ไอตัวนี้แน่ แน่ อ้าว แน่มีเล่นมีเล่น มีเล่น เล่นใหญ่เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องแอบว่ะ จนกว่า murder มันจะออกมามันน่าจะมาตรงนี้แหละเว้ย ไอผมคิดว่ามันน่าจะมานะครับมันไม่น่าจะนิ่ง ดูดายเปิด Wi-Fi ให้ลูกท่านเล่นคงไม่ใช่คงไม่ใช่ กูถอยก่อนถอยขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแน่หลบหลบ หลบแอบซ่อน มีปะวะ โอ้โหแล้วมึงจะกดเล่นทำไมเนี่ยมึงไม่เปลืองเหรอเนี่ยฮะกูไม่เข้าใจ เฮ้ยลูกไม่เปลืองเลยเหรอไม่คิดจะเก็บสะสมแต้มผมว่าแพนด้าป่ะ แพแพนด้า มึงหรือเปล่า แพนด้าใช่เองหรือไม่ ดีดอีแต่แพนด้าโอ้โหตายเกลี้ยงเลยครับ ผมว่าแพนด้านี่ก็ มีพิรุธเหมือนกันนะเออเออเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน แพนด้านี่ก็อันตรายเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันน่ากลัวเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งขึ้นมาเฮ้ย โอ้ยกูบอกว่าอย่าวิ่งขึ้นมากูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้โหบอกแล้วว่ากูเห็นแล้วอย่าวิ่งขึ้นมาเพื่อนโอ้ แม่สุดยอดจริงๆเลยนะฮะก็เก็บไปหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม อุ้ยตกใจอ่ะนึกว่ามันจะหันมาแล้วตีเราทิ้งเว้ยคือตอนแรกมันมาแบบมีเคารพเราด้วยนะ <laughs> มีมาแบบคลุงเคารพเออแบบเออพี่ครับอย่าฆ่าผมเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือไม่ก็แบบรอเนียนตีเราตายอะไรอย่างงี้เออโอ้โหสุดยอดนะสุดยอด <laughs> สุดยอดเรียบร้อยไปหนึ่งตัวเออเรียบร้อยไปหนึ่งตัวเดี๋ยวตามล่าหาทองต่อฮะ รอบนี้หวังว่าเราคงวินี่ทอง โอ๊ยเอาเอาแล้วอุ้ยเอาแล้วอุ้ยเรียบร้อยเย้เย้ เย้เย้เอาทำไมกูมีดาบวะ <laughs> เอาทำไมผมมีดาบอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมมีดาบดาบปลาได้ด้วย <laughs> เฮ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเปอร์เซ็นต์การเป็น murder ผมลดเหลือหนึ่งอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะเราไปหยิบดาบวะเดี๋ยว <laughs> อย่างนี้ก็ได้แหละอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแหละโอ้โหบ้าเอ้ยอุตส่าห์เก็บ มาแทบตาย สุดท้ายมาหายเพราะกูไม่ได้เล่น What the fuck โอเคครับผมไม่เป็นไรฮะ เราสายฆ่า เราคือเวฟสาย สายฆ่า murder อยู่แล้ว เดี๋ยวนะไม่มีทอง drop ในนี้ใช่ไหม ไม่น่าจะมีเนี่ยครับอย่าเข้ามาใกล้กูนะ อืมซึ่งโอเคเดี๋ยวเราในในตอนที่เราเก็บทองนะฮะเราก็จะมาพูดเรื่องถึงไมค์ต่อนะครับผมคือไมค์เนี่ยผมได้ เอ้ยไม่เป็นไรนะฮะไมค์เนี่ยผมได้ดูแล้วว่า อ่าแน่สตีเปล่าสตีเปล่าไม่ใช่ อุ้ยแถวนี้วังเวงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย The Fat ไม่ใช่ครับผมคือผมว่าผมต้องสั่งไมค์ทาง Lazada นะครับไม่รู้ว่า Lazada จะมี Lazada น่าจะมีทุกอย่างนะเว้ย เออโอ้โหผมเข้าไปดูในเว็บ Lazada เย็ดเคมียันเรือรบอ่ะพูดตรงๆ <laughs> อันนี้คือคำเปรียบเปรยนะฮะก็คือ เป็นแบบโอ้โหมึงขายเยอะมาก Lazada สุดยอด กูว่าไม่ยอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองตัวนี้มีพิรุธ อย่านะเพื่อน นายคงไม่จ้วงเหลาหลังเราใช่ไหมโอเคมันไม่จ้วงฮะ ข้างบนนี้ มีทองไหมเนี่ย ฮะ มี ตัวนี้มันชิวเลยเว้ย เฮ้ยเจ๊ไอ้ผมว่ามัน ต้องแอบเว้ย ลงไปเออลงไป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  อย่าขึ้นมันยุ่งกับข้างบนเลยขอร้อง เฮ้ยนี่ไงทองเฮ้ย โอ้โหตกใจกลัวมันอะก็ไม่กล้าเข้าไปเต็มที่แฟบ ฮัลโหลอุ้ยอุ้ยสตีฟอยู่ไม่สตีฟสตีฟสตีฟอย่านะลูก <laughs> กลัวสตีฟเป็นพิเศษเออมันวังเวงเฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ผมว่าสตีฟไม่ใช่แต่ไอตัวนี้ทำไมมึงวิ่งซิกแซกมาเดี๋ยวนะทำไมมึงวิ่งซิกแซกมาเพื่อนไอตัวนี้เป็นไร หรือเปล่าอุ้ย เฮ้ยเก้าเก้า เก้าอุ้ยสิบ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  อาวุธอาวุธอ่า เฮ้ย อย่า อย่านะเพื่อน อย่าทำกับเราจังซี่มันบอดดี เฮ้ยเพื่อนตาย หรือว่าสตีฟเป็นวะ ใช่ป่าวะ ใช่สตีฟเป็นป่าวะ ไม่น่าจะใช่ผมว่าไอ้ตัวที่วิ่งตามหลังไอ้เมื่อกี้ตะใช่เว้ย คิดเหมือนกันปะ ผมว่ามันใช่เว้ยแน่ เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วแน่ แหมพี่อย่าบังดิเพื่อนอย่าบัง ยิงมันยิงชิบหายแล้วตามไม่ทันตามไม่ทันตามเร็วตามเร็วมันมันคือมันคือโจรมันคือโจรเดี๋ยวเร็วกูว่าแล้วมันต้องเป็นมึงกูว่าแล้ว นี่ไง <laughs> โอ้โหแหลกแค่ไหนพี่ก็ยิงได้ อะไรจ้าตัวเธอนอนตายไปดิเรียบร้อยครับผมเอามายืนเด้าหน้าเขาเฉย <laughs> มันอยู่ๆมายืนเด้าหน้าเขาเฉยเลยไอชิบหายโอเค เรียบร้อยครับผมเก็บไปหนึ่งรอบ สุดยอด กว่าจะเจอตัว กว่าจะเจอตัวไปสงสัยสตีฟตั้งนานให้ตายเถอะซาร่าบรรเทาปวดลดไข้ โอ้โหสงสัยสตีฟจะเป็นจะตาย โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะจึ๊บเฮ้ยอุ้ยทอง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  เฮ้ยมีปะวะข้างหลัง ข้างหลังไม่มีไอตัวนี้ไปเดี๋ยวมึงวิ่งตามกูเนี่ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่าเพื่อน มาปะวะ อย่านะ อย่านะ อืม murder แบบนี้เว้ยผมว่ามันดีอย่างหนึ่งนะครับคือมันมันมันเห็นศพด้วยอ่ะ เออ murder มันจะได้แบบไม่ต้องโหดมากนะฮะแล้วก็ มึงอะไรเนี่ยฮะ วิ่งแล้วก็มีนี่ตรงตีนด้วยด้วยเหรอ คือ ทำได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยทำอะไรกันอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เฮ้ยมึงทำอะไรสตีฟไอไอไอเลวอือหือ เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะมึงแหมกูเอาด้วยอ่ะกูกูเอาด้วย กูเอาด้วย <laughs> กูเอาด้วย กูล้อเล่นกูล้อเล่นเฮ้ยมึงอย่าซีดิคนเขาล้อเล่นอะโธไม่ได้จริงจัง เดี๋ยวนะ อืมไม่ทราบว่าแถวนี้ เอ้ยไม่ใช่เว้ย <laughs> โอเคถ้าเมื่อกี้ไม่มีดังแปะนะผมว่าผมวิ่งแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอเคโอ้โหเขามีธนูเว้ยตัวนี้ อืม ไอตัวนี้มีธนูเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะเฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่พวกเองสองตัวนะ <laughs> ไม่ใช่พวกเองสองตัวนะเฮ้ยเพื่อน อย่าทำร้ายเรานะเราขอร้อง เราเป็นคนดีเราช่วยฆ่า murder ทั้งสองรอบ กูว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่คนดีกูว่าไอ้ตัวเนี้ยโอ้ยโอ้ย what the fuck what the fuck เพื่อนเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนไม่มา อ้าวไม่ใช่ตัวนี้เหรอเฮ้ยไม่ใช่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  ตัวไหนวะ เฮ้ยโอ้โหน่ะเย้ <laughs> รอดโว้ยรอดโว้ยเย่เอ้ยเย่เอ้ยเย่โอ้โหมึงฆ่าคุณ เสียใจด้วยนะเพื่อนที่เราช่วยอะไรนายไม่ได้ นายก็ เออ สมควรตาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืมเราแค่ช่วยไม่ได้เอง เออเราแค่ช่วยไม่ได้เอง <coughs> อะโถอะโถ โอเคครับมาแล้วครับเริ่มแล้วครับทองของพี่น้อง แหมไอ้เลวเอ้ยมึงแย่งแต่ของชาวบ้านชาวช่องเขาเมื่อกี้มึงก็ได้เล่นเป็น พลธนูแหมรอบนี้ยังจะมาแย่งคนอื่นเขาอีก ขอมีธนูบ้างไม่ได้แล้วไง เดี๋ยวนะ หวังว่า หวังว่าเจนแน่ซ้ายนี่ไง อะเก็บมาทองครับผมหนึ่งก้อน อืม เลี้ยวซ้ายนี่ไง สองก้อนเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาหวังว่าข้างหน้าจะไม่มีอะไร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับถ้ามันมีตัว เฮ้ย เพื่อนไม่เพื่อนอย่าเพิ่งตาย ใครฆ่านายเพื่อนเออไม่ อย่าฆ่าเพื่อนผม เออ เออเอา ชนะ เออเดี๋ยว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 เครื่องหอยเลยพากูพุ่งไปเลย ชนะ โอเคเพื่อนเราล้างแค้นให้นายได้ละ <laughs> เดี๋ยว เราล้างแค้นให้นายเราได้ได้แล้วเพื่อน เอ้ยทำไมเปอร์เซ็นต์เราไม่เพิ่มเลยอะทำไมเปอร์เซ็นต์เราอยู่หนึ่ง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 อย่างเดียวเลยอะ ทำไมเปอร์เซ็นต์ผมไม่เพิ่มอ่ะเพื่อน <coughs> หรือว่าผม bug ปะ bug หรือว่าผม bug จากรอบที่ผมไปหยิบดาบวะ เออ bug แล้วทีนี้แบบเปอร์เซ็นต์หายเฉยเลย โอเคช่างมันครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเรามาแอบนี่ไหม ที่มีน้องสาวมาด้วย อืม ว่าไงน้องสาว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ตกใจ นึกว่าจะโดดไม่ได้โอ้โหน้องสาวหน้าตามึงนี่กูไม่อยากจะเข้าใกล้เลยเดี๋ยว <laughs> ถอยกูมีพระนะเฮ้ยโอ้โหกูเห็นด้านหลังนี่ สง่าราศีดูด้านหน้าโอ้โหไอ้เหี้ยยิ่งกว่าผีปอบสองพันสอง สองพันสิบสองเนี่ยเอ้ยสองพันสองถูกแล้ว ฮัลโหลผมว่าเราขึ้นไปข้างข้างบนเนี่ยครับไป ตึ๊ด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 แน่มีการขึ้นลิฟต์ บอก แน่ตกใจตกใจเขาเรียกว่ามีพินเอ้ยนี่ไง โอเคครับตรงนี้มีเป็นอ่าสองอันเอ้ยไอตัวนี้ทำไมอ๋อไอนี่ไอ น้องสาวเราเนี่ยเดี๋ยวนะหวังว่าพวกมึงไม่ทีมนะเฮ้ยโอเคไม่น่าจะใช่สองตัวนี้ครับ แน่กูว่าตัวนี้ใช่แน่นอนเพื่อนอย่าอย่าทำเอามันถือธนูเนี่ยเออแล้วกูจะกลัวมันทำไมโอเคครับ หวังว่าไอตัวนี้อย่าอย่าอย่าเพื่อนไอคนมีธนูตรงนั้นโอเค มันไม่ทำร้ายเรานะฮะ เราก็ จะ ไม่ทำร้ายมันเหมือนกันมั้ง <laughs> มั้ง นอกจากมันจะทำร้ายเราเพื่อนเราจะ เอ้ยโอ้โหกูตกใจ เฮ้ยมานี่มึงต้องตายกูคือนักดาบใช่ป่าวะ เฮ้ยทำไมมันไม่เก็บทองวะ เฮ้ยคิดเหมือนกันไหมเฮ้ยทำไมมันไม่เก็บทองวะหรือว่ามันเป็นวะ เฮ้ยเจ้าหู เฮ้ยเดี๋ยวมันมีศพอยู่ตรงนี้ฮะ ศพอุ้ยอย่าเพื่อนไม่ไม่เพื่อนอย่าอย่าทำร้ายผมแล้วโอ้ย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  อย่าอย่าเออ ไม่ เว้ย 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 มึงตายแล้วเหรอเวฟ ไม่นะเวฟ กูจะซีอะไรขนาดนั้นนะมันเกิดใหม่ได้โอ้ อะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้หน่อยแชะกูตาย <laughs> เอาโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะ โอ้โหเป็นการตายที่ วี พี มากครับผม วี พี ยังไงโอ้โหตายไปดูนมไปโอ้โหมึงนี่ วี พี มากกว่ากูนะเนี่ย กูนี่แบบ วาเว <laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคจะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปละฮะ <coughs> ลงคลิปให้ช้าขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ถึงจะช้าแต่ เนอะโอ้การดูนมของเธอเป็นอะไรที่ ได้ความแม่นยำมากสุดยอดจริงๆ